หน้างูแม่บอกก็ไม่ซื้อหน้างูไหม พี่หน้างูไหมครับเมื่อคืนแม่บอกไหม
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ
แม่บอกไหมครับว่าให้ซื้อเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ
บอกแต่แต่ไม่มีตังค์ซื้อ
อุ้ยงวดที่แล้วก็แม่ก็ซื้อ ห้าหกกับเก้าสี่เนาะ
อืมงวดที่แล้วยายก็ถูกแต่ยิน
ที่แม่ถูก ถูกล่างบุญล่างบุญแม่ถูกไปแล้วสองงวดนะครับ
ซื้อหวยไม่กราฟด้วยนะ
ซื้อซื้อนี่ก็ไม่กลับอีกซื้อเก้าหนึ่งตัวเดียวเลยครับแล้วก็ห้าสองครับรถ รถพ่อครับ งวดนี้แม่เล่นเยอะเลยเล่นเก้าสาม ซื้อเก้าสามล่างครับแล้วก็ซื้อเก้าสองครับ โอ้แล้วก็ ตัวกันแม่ซื้อไว้ร้อยนะครับ ซื้อกันหกเจ็ดพ่อเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยว
แต่ หวยตอนเนี้ยเดี๋ยว
ไอ้หวังตายแน่ไหมวันนี้น่ะ
ตายก็ตายถ้าผิดงวดน้อยขอหยุดต่องวดน้อยบอกแล้วนะครับ น้อยขอหยุดต่องวดครับ น้อยหยุดแน่นอนครับก่อนที่จะ น้อยบอกไม่ได้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวันดีเอฟ
กูต้องขยับ
วันนี้
ซีหน่อย
กูต้องขยับหนีมึงเด้อ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี
นั่งขวางทางมึงเด้อ
ของน้อยครับวันนี้ตอนนี้นะครับหวยมีอยู่ที่มัน ล่างบนนะครับมันเขียนไว้เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามครับ แล้วก็ข้างบนมีหางหนึ่งครับ หก แปดห้าครับ หางหนึ่งครับ แล้วก็ที่น้อยให้ไว้จำได้ไหมครับ
เก้าสาม
แปดเก้าหนึ่งนะครับ ตะเคียนให้นะพ่อเนาะ
จะเขียน
ครับตะเคียนให้ครับเดี๋ยวน้อยจะให้
ฮัลโหล
หัว น้อยให้ข้างบนหางหนึ่งนะพ่อข้างล่างสองได้ไหมครับ
ฮัลโหล
ได้
ครับ
โอเคโอเค
โอ้ยงวดนี้ครับ โอ้สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ เอฟ ซี ของน้อยทุกทุกคนครับที่อยู่ทางไกลทางใกล้ครับน้อยมาแล้วครับน้อยไปอยู่ตั้งแต่เมื่อวานที่น้อยไปดูหวยเรา แล้วน้อยได้หวยเราก็กลับมาแล้วก็มาเช้านี้พอหลวงตาตื่นน้อยก็ไปกับ พี่ตะเคียนอีกครับพ่อ แม่บุญหัวหมูหลวงพ่อสมหวังไว้เก้าหัวเนาะ
ขอให้ถูกขอให้ถูกครับ
ครับ เจ้าพ่อก็ไปกันเลยนะครับเดี๋ยวน้อยจะให้ครับ โอ้ พ่อครับ น้อยน้อยมาช้าเนาะเนาะพี่เนาะ
ช้าเลย นี่ทันอยู่ทันอยู่ช่วงนี้
โอ้ ยก็แม่ไปฉีดยาไป ตูดมาครับแม่ไปหาหมอครับ
รีบเขียนเลยเดี๋ยวเจ้าเขาปิด
แล้วก็แม่ก็ไปเอาตังค่าหวยมาด้วยครับ อู้พ่อครับเดี๋ยวน้อย
นม
น้อยไม่มีแรงครับ น้อยขอกินก่อนครับน้อยหมดแรงครับ ระวังเก้าสามกับเก้าศูนย์นะ
ไม่ต้องระวังนะบอกเลย
โอ้ครับเดี๋ยวน้อยเขียนให้เลยครับวัดดวงนะพ่อเนาะ
เออ
อู้
ระวังทำไมล่ะ
พี่ พี่พี่คนสวยครับ
อ่ะ
มีมี
จ้ากำลังยุ่งก็หวยอยู่โจ้หวยอยู่
คุย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาให้น้อยกินก่อนนะครับน้อยหมดแรงเดี๋ยวน้อยไม่มีแรงคุยกับพ่อพ่อแม่แม่ครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วพ่อ
เที่ยงกว่าแล้ว
เที่ยง
หลวงพ่อยังไม่เห็นลงมาเลยบอกให้ น้อยลงมาก่อนครับ
ไม่รู้ลงคลิปน้อยไปก่อนแล้วกัน เพราะ เอฟ ซี เขารออยู่
ครับ น้อยวัดดวงเลยนะพ่อเนาะ
อ่า
ผิดก็ผิดถูกก็ถูกครับถ้า ไม่ถูก ถ้าผิดหรือ หรือ เอฟ ซี กินเดี๋ยวน้อยจะบอกครับให้ซื้อเท่าไรเท่าไรอะครับ เพราะน้อยไม่ แต่น้อยมั่นใจตัวเก้าสามครับ ล่างเก้าสามครับน้อยมั่นใจครับ
เก้าสาม ต้องซื้อเก้าสองเก้าสี่ด้วยเลย ฉีกไปย่างละเต็ม
แม่ครับซื้อเก้าสามครับข้างบนซื้อ หกแปดห้าครับ หรือเอา หกหกหกไม่สวยนะพ่อเนาะเดี๋ยวน้อยเขียนให้
เอาอะไร
ชัวร์ไหม
อืม เขียนเลย กลัวหวย กลัวหวยมันปิดลับ
ถ้าไม่ถูกน้อยขอหยุดสองงวดนะครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ
อะไรนะ
น้อยมีธุระจะทำครับ น้อยบอกไม่ได้ครับน้อยก็ให้มาอยู่เร็วน้อยขอหยุดสองงวดครับ ขอหยุดเดือนหนึ่งครับ
โอ้ยง่วง
มันปิดได้ไหม
ไอ้สิ่งยัดคอดน่ะปวดขาน่ะจับไข่มัน เป็นหนึ่งปลามาค่ะ
เอาอีกไหม
ไม่จับอยู่
ไม่เอาครับน้อยจะเขียนให้แล้วน้อยจะไปดูหลวงพ่อคร
หลวงพ่อจะมาไหมเนี่ย
ับ มาครับ
มาช่วงไหนอีกแก
กดง่ายจับก็จับก็ได้
ก็นี่กี่โมงนะครับ
เที่ยงกว่าแล้ว
เที่ยงกว่าหนูไม่รู้
จับเหมือนจับพูด
หลวงพ่อบอกน้อยลงไปหาพ่อหาแม่ก่อนครับเดี๋ยวเขาจะรอน้อยก็รีบลงมาครับ นี่ของน้อยครับ ของน้อยครับนะครับวันที่เท่าไหร่เนาะ
สิบหก
น้อยครับ หัวคงไม่เบะเนาะพ่อเนาะ
อืมถ้ามั่นใจจะไม่
ครับ บุญครับ บุญให้กันห่างหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ได้เขียนเลย
เรื่องนี้มาติดนะแก
มันดูด
โอ้ยมันมีสุดร้อนกับสุดเย็น
หก
หก
แปดห้าครับ
หกแปดห้า
โอ้กันก็ไม่ได้ ล่าง น้อยให้เก้าสามครับ เก้าสามกับเก้าศูนย์ครับ ล่างครับ
วางเก้าสามเก้าศูนย์
ครับ
ข้างบนเขียนต่อตรงนั้นก็ได้นั่นแหละ
กันตัวนี้ครับ
เขียนกันเป็นนั่นหน่อยเออ
กันก็
กันตรงนี้ก็ได้
เก้ากับ บุญล่างห้า เจ็ด ตัวกันครับ
เจ็ดห้าสาม
ครับ
ใกล้ๆมัน
นี่ครับของน้อยครับวันที่สิบหกเดือนสิบครับหกแปดครับน้อยให้บุญ หกแปดห้าครับล่างเจ็ดห้าสามครับ
กันกันตอนนั้นประกันไม่ใช่ล่าง
กันครับกันครับตัวนี้ครับหกแปดห้าครับล่างให้เก้าสาม
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับแต่ตัวเนี้ย เล่นบนล่างบนล่างเลยนะพ่อ
ครับ
พ่อซื้อตัวหวยตัวเจ็ด เจ็ด
อันใช่
เจ็ดหกหกเจ็ดติดไว้สักหน่อยนะครับ
อันไหม
ครับ
ถ้าถ้าเขาไม่เอาพวกนี้หนีนะครับมันยังไงก็มาหกเจ็ดเจ็ดหกครับ
เหนียว
ถ้าเขาไม่เอาตัวนี้หนีอย่างงวดที่แล้วที่น้อยมาให้เจ็ดหกครับที่เขาเอาหนีไปเจ็ดเจ็ดครับ นี่ครับ
นอนฝันว่าออกเจ็ดหก
สองตัวนี่ครับ ของน้อยครับ งวดนี้ครับเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวหลวงพ่อลงมา
กูไปนอนอยู่บ้านตะเล็ก กูมันดีไม่นอนบ้าน
บ่ายๆหลวงพ่อสมหวังอะยังไม่ลงมาเลยครับ
ฝัน
หลวงพ่อบอกว่าน้อย
เจ็ดหก
ลงมาก่อนครับ
ไม่มีใครมาบอกเราฉันว่าฝัน
ลงมา
งวดไหนงวดนี้นะ
บอกก่อนครับบอกว่าให้ไปหาพ่อหาแม่ก่อนรีบไปหาครับเดี๋ยว
ฝันบ้าน บ้านเขามีคนนอนหลายคนแล้วนะกูเลยโอ้ นอนบ้านของ
เดี๋ยวก็
ตอนแรกอยู่กันเลย
แปด
เดี๋ยวลงมาบอกใหม่ครับเดี๋ยวหนูจะไปหาหลวงพ่อก่อนนะครับขึ้นไปรับหลวงพ่อครับ
ครับครับ
เดี๋ยวหลวงพ่อมา อีกแล้วครับ
เอฟ ซี โทรมาเลยนะ
แค่นี้นะครับของน้อ ครับ หัวจะแบะหรือไม่แบะก็ไม่รู้ครับ แต่น้อยรักตัวนี้ครับ รักตัวนี้ก็รักตัวนี้นะครับ เล่นให้ดีนะพ่อ เล่นให้ดีนะครับ เล่นให้ดีนะครับ เนี่ยซื้อล่างบน
วงเลยไหมวงเลยไหม
อุ้ยวงก็วงครับโอ้ยเดี๋ยววงเดี๋ยว ไม่ต้องวงเดี๋ยวรอหลวงพ่อก่อนครับ
อ่า
ถ้าตัวเดียวกันก็วงเลยนี่ครับ
หกแปดห้านะ
น้อย ครับ มันก็จะมาอีกครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยครับ
ไอ้เพศสามสามเพศไม่ออกเนี่ย
โอ้ ตัวนี้ครับพ่อครับ
ตายแล้วก็ไล่
ว่าจะซื้อเลขนี้ตอนแรก แต่ไม่ซื้อ
แต่พอพูดอยู่ตั้งใจเขา
เดี๋ยวจะซื้อเลข ซื้อเลขที่มิลินมันจับลอตเตอรี่ให้
น้อยจะไปก่อนนะครับ เอฟ ซี ของน้อยครับ พ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ทางไกลทางใกล้ครับ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับ
ถ้ายังซื้อได้ก็รอหลวงพ่อสมหวังก่อนครับหลวงพ่อยังอยู่ข้างบนอยู่เลย เดี๋ยวดีไม่ดีโค้งสุดท้าย พ่อกับแม่ได้กันสองคนอีกเนาะโอ้อยู่นี่ตั้งเยอะก็ได้กันหมดนี่เลยครับ
อืม
เดี๋ยวหลวงพ่อก็มาแล้ว
อ้าวอ้าวโอเค
หลวงพ่อยังคุยกันอยู่ในห้องครับเพราะว่า
อ่ะรีบออกรีบออก
แม่บอกว่าจะไปเลี้ยงหมูเก้าหัวครับ เลยเขาบอกว่าให้รอ
อืม เจ้าเขาจะปิด
ให้รอหน่อยรอมาที่หลังเขาครับ
ครับ
แค่นี้นะครับ
ครับ
พ่ออย่าลืมซื้อตัวเก่าไว้ของน้อยไว้สักนิดหน่อยนะครับ
หกเจ็ดเจ็ดหก
ครับ
กูซื้อไว้เลย
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
น้อยเหนื่อยครับ
แต่ว่ากูซื้อเดี๋ยวทำบุญ
น้อยเหนื่อยแล้วน้อยไม่อยากคุยแล้วไปก่อนนะครับ
เห็นก็ได้
<laughs> หนูว่าไอ้หวังตายแน่หรือจะได้กินไก่ เอฟ ซี ไว้พ่องวดเนี้ยครับ
กินเลยกินเลย
ครับถ้าได้กินก็ตัวนี้ก็ตัวนี้เนาะพ่อเนาะสองตัวเนี่ยเนาะ
ไหนกินตัวไหน
ตัวถ้าได้กินไก่ เอฟ ซี ก็ตัวนี้ก็ตัวนี้ครับพ่อครับ ตัวบุญก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ ซื้อให้ดีนะครับ ซื้อให้ดีนะครับ
นับ นี่ตัวร้อยนี่
แค่นี้นะครับ
ก็ได้ด้วยป่ะดู
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ครั
นี่ตัว
เก้า
บ
ร้อยนะ
สามสามเก้าอ่ะ
โอ้
สองร้อย
ย